โอเคมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Genshin Impact นะครับ ให้ไปไหนเนี่ย โคตรไกล พูดเป็นเล่น จะให้ไปไกลขนาดนั้นได้ไงวะ จะไปยังไงเนี่ย จริงๆก็เคยไปแล้วนะครับ แต่ว่า อ๋อ มันเป็นที่ราบธรรมดานะครับ นึกว่าเป็นเหว ถ้าเป็นเหวนี่เวรกรรมกันเลยทีเดียว ต้องไปทดสอบธาตุ พบกับลิซ่าที่หน้าประตูวิหาร โอ้โคตรสูงเลย เอ้า หลุดโฟกัส ต้องไปทางนู้นก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะมาเจอเสาอีกต้นหนึ่งนะ อืม มัน มันเควสมันมาไกลแล้ว เสียงน่าจะเข้า เข้าอยู่ เห็นอยู่เนี่ย
It's a statue of the Seven!
นี่นะครับ
Let's make an offering and see if the gods respond.
เปิดแล้ว คราวนี้ก็ต้องไปการทดสอบธาตุนะครับ มี มีไหม ถวายของ อ่ะ ถวาย มีได้ไงวะเนี่ย ไม่น่ามี มีเฉย อันนี้ท่อลมเปิด อืม
Can you feel the blessings of the Seven?
ตรงนี้มี ด้วย
In Mondstadt, people call them animalculi.
เอาก่อนไหม เอาก่อนก็ได้แต่แม่งโคตรเสียเวลาเลย
They can be fitted into the statue's eyes.
อ่ะ ไป
Some stories say the statue's eyes originally had gems that were taken by swallows, but Anemoculi never had a physical form from the start.
อยู่ตรงไหนก่อน ตรงนี้มีไข่ นู่น
People with visions collect them to offer to the statues as blessings.
เอาไข่ก่อนดี กว่า
Unlike others with powers, you don't have a vision.
พักก่อนด้วยนะ ครับ เดินดีๆนะ
The rules of this world don't apply to you anyway, so keep offering Anemoculi and maybe you'll receive more blessings.
ถ้าเดินไม่ดีก็จะ มีการได้ขึ้นมา ใหม่นะครับ ทำไมต้องมาซุกไว้ตรงนี้ด้วยวะ ขึ้นก็ขึ้นโคตรยากเลยนะครับ เอ้ย เกือบไม่ถึงนะครับ มีตรงไหนวะ มุมนี้เลยนะ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องร่อนไปแล้วล่ะ อ๋อ เจอละ แต่น่าจะไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงจริงด้วยนะครับ ต้องปีนจากภูเขามานะ โอ้โห ตึงเลย ขอ ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อยจ้ะ ดูดปั๊บตายปุ๊บนะครับ ต้องดูดให้ทันนะ เมื่อกี้เกือบตายจำได้ไหม ขอดูดหน่อยจ้ะ ดูดแล้วตาย แอมเบอร์ อืม ตรงนั้นแหละ ตายป่ะ ไม่ตายซะด้วยสิ ตอนนี้กำลังลืมตัวนะครับ ว่าจริงๆแล้วตัวเองกำลังทำเควสอยู่นะเว้ย
An answer from his world?
เฮ้ย ไม่ได้ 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 อย่างนี้เลอะเทอะมันไปใหญ่แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เนาะที่ยังไปเอาไม่ได้ ไปเสาก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ quest quest ที่ค่อนข้างมีความยาวพอสมควรด้วย เพราะมันเป็นการทดสอบธาตุนะครับ ไปไหนวะเนี่ย อยู่ข้างบนด้วยนะครับ บนไหนวะเนี่ย จะขึ้นไปยังไงวะ เออ พอมีทางขึ้นอยู่นะ อ๋อ นี่ไงลมลม ที่เมื่อกี้เราพูดว่าประตูลมมันเปิดอะนะครับ เอาเดมา อื้อหือ ทำอะไรจ๊ะ อยู่ดีโผล่มาได้ไง มันไม่งาม นี่แน่ นี่แน่ รังแกมัน ไปละ ไหนวะ โอ้โห สูงอะเนี่ย อ้าว อ้าว วอนตายจริงๆ เวลาดรอปต้องเล็งดีๆนะครับ เล็งไม่ดีก็มีเฮนะจ๊ะ มีอีกนี่หว่า ตรงไหนวะเนี่ย เอียดเลยนะครับ เออ อันนี้ทดสอบท่า ต้องหาลิซ่าก่อน
Hey, cutie, you going don't hesitate to come to me if you need any good quest basic.
มาละ
So.
ตามนี้
I guess I... I knew it!
นู่นนะครับ
There's a strong elemental energy coming from deep within this temple.
เออ
Paimon, are you able to float across?
ต้องทำ อะไรก่อน
Let's ride this wind current, shall we?
ไม่มีแล้ว <laughs> โคตรโหด ก็ค่อยๆมานะครับ อืม ประตูคืนชีพ ไม่มีอะไรสักอย่าง แหม แล้วจะมีไว้ทำไมก่อน
Leave it to me.
ขอตีหน่อย เรียบร้อยนะครับ เข้ายังไง เข้าทางนู้นเหรอ อ่ะ ว่าไป
It's an electro monument. No wonder.
นี่ไง ครับ ครับ
Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties.
อ่ะ ท้าทายเสร็จสิ้นนะครับ จริงๆน่าจะเร็วกว่านี้ได้หน่อยนะ แต่เมื่อกี้พอดีไม่ได้คิดนะครับ ว่าจะใช้วิธีไหนดี จริงๆเราเมื่อกี้ใช้สกิล Q ของตัวนี้ก็จบแล้วนะครับ แต่เสียดายมันอยู่นะ เพราะว่าเผื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ
One with my blade.
เรียบร้อย
When it comes to wet enemies, I've got them covered.
ประตูเปิด เฮ้ย ออกจากดันเจียนทำไม ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ
Oh, another wind current. Let's ride it up from here.
เพราะถนัดตัวนี้ด้วยแหละนะ ไอ ดี เก่าผมก็เล่นตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ไปไหนวะ ไปไง ไปได้อยู่ อ๋อ ไปได้อยู่ ตรงนี้แหละ สวยๆ มามา เข้ามาใกล้ๆก่อนดิ อืม อืม
Chain lightning can be set off between electrocharged opponents.
อืม
The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight.
เล่นอ่อนมาก เลย เอ้า มาจากไหนวะ อีกตัวหนึ่ง อืม ทำไมมึงมากันเรื่อยๆเนี่ย มากันจากไหนวะ อืม อืม ยิ่งเป็นโรคกลัวความสูงอยู่นะ
Oh, you want to know about this gem?
ครับ มึงก็ เล่นกับกูซะแบบนี้ไง
You're kidding. You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers.
ยังเกลียดเลย
In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
ถึงจะรู้ว่ามันเป็นแค่กราฟิกก็ เถอะนะ ก็ไม่โอเคอยู่ดีว่ะ ไม่มีใครบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเท่าไหร่นะ อืม
What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from?
อืม
Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence?
ไปไหนต่อเนี่ย
No, I doubt it. After all, hilichurls aren't exactly known for their smarts.
อืมเปิด ละ
And you, you'd more or less qualify to be a Magister's apprentice. Break it, and we can head home and relax.
อืม ยิงให้ ปุ้ง
<sighs> The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up.
การท้าทายสำเร็จนะครับ อีกหนึ่งเควส
Dragon of the E- they are the, the Dragon of the East, stormed, though most in Mondstadt seem to have forgotten.
อย่าเพิ่งลากตัว เข้าไปสตอม
So now you know why, because it has been consuming itself from
เทเลอร์ ไม่เอา ไม่เอา ไว้ก่อน
because of
Hatred?
hatred for hatred drove.
ไม่ใช่วันนี้
Why hate the city?
Uh, as a child of here.
อืม
Go, go, Baron Bunny!
โยนไปทำไม เดี๋ยวมันก็ระเบิดใส่กันได้ อันติตัวนี้ skill ไอ้ตัว ไอ้ที่เคลี้ยงตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นอกจากเคลี้ยงแม่นๆแล้วเล่นชินๆนะ ไม่เอา ลากเข้าเนื้อเรื่องแบบนี้เราไม่โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวลิซ่ามาแล้วนะครับ
Ooh, it's fun. Well, all that. Wanna go back and but if you got it. By the way, we might come across.
ตอนนี้ก็พยายามจะทำคลิปให้สั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ ถึงจะวอกแวก มีวอกแวก อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จบ ขอจบ quest นี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ